อาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะฮะมีลูกค้าในคอร์สวิเคราะห์งบการเงินนะออนไลน์มาถามนะครับเขาถามอย่างนี้ครับสอบถามหน่อยค่ะบริษัทที่อยู่ญี่ปุ่นจ่ายเงินปันผลให้กับคนญี่ปุ่นที่อยู่ในไทยบริษัทญี่ปุ่นนะจ่ายเงินปันผลให้กับคนญี่ปุ่นที่มาอยู่ในไทยต้องหักภาษีตามกฎหมายญี่ปุ่นใช่ไหมคะ มันก็ต้องใช่ถูกป่ะ <laughs> บริษัทญี่ปุ่นมาจ่ายเงินก็ต้องใช่ ใช่หรือไม่คะใช่ ถ้าไม่ใช่ต้องหัก 10% ตามกฎหมายไทยใช่หรือไม่อาจารย์เจี๊ยบ มันต้องใช่ถูกป่ะ
ใช่ต้องตามกฎหมายญี่ปุ่น
เพราะบริษัทต่างประเทศเนี่ยเขาจ่ายเงินออกนอกประเทศเขาใช่ไหมมันไม่ได้เกี่ยวกั่บประเทศไทยเลย
ใช ใช่ใช่ค่ะก็ต้องหักภาษีในที่จ่ายตามกฎหมายของประเทศญี่ปุ่นค่ะ
และไอ้ส่วน 10% ตามกฎหมายไทยมันคือเรื่องอะไรอาจารย์เจี๊ยบ
มันก็คือเรื่องของเงินปันผลหรือเงินส่วนแบ่งกำไรที่บริษัทไทยเป็นผู้จ่ายเงินปันผลหรือเงินส่วนแบ่งกำไรค่ะถ้าเกิดจ่ายเงินปันผลหรือเงินส่วนแบ่งกำไรออกไปนะคะก็ให้บริษัทผู้จ่ายเงินเนี่ยนะคะหักภาษีณที่จ่ายไว้นะคะคือ10%ค่ะ
อันนี้ก็คือกฎหมายไทย
กฎหมายไทย
บังคับกับผู้จ่ายเงิน
อือหือ
ที่จะต้องจ่ายให้กับคนที่คุณจ่ายเนี่ยคุณต้องหัก 10% ให้สรรพากรไทย
ใช่ค่ะ
แต่เคสที่เขาถามเนี่ยมันเป็น
นิติบุคคลต่างประเทศ
เขาต้องใช้กฎหมายต่างประเทศ
ใช่ค่ะ
ส่วนไอ้คนของเขาจะไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่
อ่าฮะ
แต่บริษัทญี่ปุ่นก็ต้องใช้กฎหมายญี่ปุ่นเพื่อหักภาษีส่งให้กับประเทศญี่ปุ่น
ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งไม่เกี่ยวกับประเทศไทย
ใช่ค่ะ
โอเค